มาติดตามข่าวนี้กันต่อค่ะ จังหวัดอุดรธานีค่ะเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถวายพระกุศล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา พร้อมจัดพิธีมอบโฉนดวัดวัดร้างเฉลิมพระเกียรติ นายณัฐพงษ์คำวงปินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำข้าราชการประชาชน พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุดรธานี ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล เพื่อเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา และถวายพระกุศลสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรเร็ววัน โดยได้รับเมตตาจากพระราชสารโกศล เจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี เจ้าอาวาสวัดโพธิสมภร พระอารามหลวง เป็นประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา
โอกาสนี้นะครับ นายนพดล นิกรแสน เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดอุดรธานี ได้จัดให้มีพิธีมอบโฉนดที่ดินแก่วัด วัดร้าง โบสถ์ มัสยิด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามมติมหาเถรสมาคม ในการประชุมครั้งที่ ยี่สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ได้ทำข้อตกลงร่วมกันระหว่างสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกับกรมที่ดิน ในการจัดทำแผนปฏิบัติการโครงการเดินสำรวจรังวัด ทำแผนที่ออกโฉนดที่ดินให้แก่วัด วัดร้างทั่วประเทศ โดยจังหวัดอุดรธานีมีโฉนดที่ดินที่ดำเนินการตามโครงการ ห้า แปลง ได้แก่วัดบ้านท่า ตำบลนาบัว วัดดอนม่วย ตำบลนาบัว วัดบ้านนาดี ตำบลเชียงหวาง วัดเทพสุพรรณ ตำบลบ้านตาด และวัดโนนกกกรอก ตำบลอุ่ม อุ่มจานนะครับ โดยโฉนดที่ดินนะครับ ที่วัดดำเนินการยื่นคำขอต่อสำนักงานที่ดินจังหวัดอุดรธานีเนี่ยของสาขาหนองหานหนึ่งแปลงได้แก่วัดป่าบ้านเชียงงาม ตำบลหนองหาน อำเภอเมืองหนองหาน สำนักงานที่ดินจังหวัดอุดรธานีจึงจัดให้มีการมอบโฉนดที่ดินในคราวเดียวกันรวมทั้งหมด หก แปลงครับ